สวัสสวัสดีนะครับ ท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมพามาดูที่ ตำบลท่าข้าม อำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็จะเป็นกลางเขา กลางป่านะครับ มาดูว่าที่นี่เขาเขาร่อนทองกันแบบไหนนะครับ อันนี้เขาเขาจะเก็บเขาจะเอามาแล้วเขาก็จะมาไว้อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมบอกได้เลยว่า บุคคลที่ผมจะพามาดูนี่ เคยได้ทองขาย ก้อนเดียวสามหมื่นกว่าบาทมาแล้วนะครับมาดูนะครับเขาทำยังไง ผมให้ดูเขาให้ดูคร่าวๆไปหน่อยครับบางที สังเกตดูนะครับ เขาเอามาแล้วเขาจะมาทุบนะครับ เขาเขาทุบเป็นอาชีพนะครับหา
บอกแล้วเห็นไหมมันต้องมอง เทียเอากระติกน้ำให้หนูด้วยเทีย
อยู่ตรงไหนเดี๋ยวถ่าย อันนี้ก่อน
นะกูวางไว้ตรงนั้นมันจะมีอยู่ก้อนนึงอ่ะ อ้วน กูวางไว้ตรงนั้นมันจะมีทองอยู่ก้อนนึง
ตรงไหนทอง
อยู่ข้างในอ่ะ
อันนี้มาดูนะครับ
ก้อนเดียวสีดำอ่ะ
อันนี้ผมบอกได้เลยว่า คนหาเขาหาอาชีพนะครับ กล้าให้ตรวจสอบเลยนะครับว่า หาได้จริงและขายได้จริงครับ ผมจะมาดูพามาแต่ว่าผมยังไม่ยังเอาไว้คลิปหน้านะครับแล้วมาดูว่า ว่าเขาหาแบบไหน อ่า ว่าเขาหายังไงถึงเขาถึงได้ได้ได้ก้อนเดียวน้ำหนัก น้ำหนักเท่าไหร่บอยตอนนั้นที่ขายไป
สามสิบสองจุดแปดก้อนเดียว
สามสิบสองจุดแปดกรัมหนึ่งก้อนนะครับ
สองบาทกว่า
อ่าประมาณกี่บาทนะ
สองบาทกว่า
สองบาทกว่านะครับ อันนี้เป็น เป็นบรรยากาศในไร่นะครับ แต่เขาหาทองได้นะครับ
สระหลวงตรงนู้นมันมีน้ำเราไปเลี้ยงได้ นะ สระหลวง